คนรุมซื้ออะไรอะทุกคนคือ ดูสิใส่เข้าไปละ เออ
ไอ้สนใจสักอันบ่
เขาซื้ออีหยังอันนี้เขารุมซื้ออีหยังเขาเอาไปเห็ด โอ้ยขายดิบขายดีเลยเด้อแบบนี้เนาะเฮ้ย ประเทศไทยก็มีพุ่นนะมาใส่รถเข็นแม่ทุกคนแต่บ่เคยรู้นะ อันนี้คือแบบ
บ้านเฮาเอิ้นล้อ
เออ
เนาะแม่เนาะ
เอาใส่หล่อ
เออเขาใส่ล้อมาขาย
เออโห สุดท้าย
มีทุกอย่างเลยล่ะ
นี่คืออะไรนมจีนเหรอ
เออขนมจีน
ข้าวปุ้นนะ
ยาปลาครับมีหมดแล้ว
นี่อะไร อ๋อเนื้อมะม่วง
เออยัง
เออ ขอเบิ่งก่อน
มีบอยนี่บอยหิมะอยู่บ้านเจ้ามีบอยนี่บอยหิมะเลยนี่
หัวอีหยังอันนี้
หาหัวหิมะบ่
หัวหิมะจ้ะหัวหิมะ
เอ้ยหัวหิมะ20 บาทเหรอ แม่นเราดูเนาะ
ดูอยู่ล่ะเมียหลายคนลูกหลายคนสิ
โอ้
เด้อเด้อเป็นหลักฐานแต่ว่าจะมีหลายคน
โอ้ยมะนาล่ะ เจ้าถึงขาย <laughs> เป็นขโยงขนาดนี้เพราะว่าเมียหลายคนลูกหลายคน โอ้ย นี่ทุกคนมาย่างตลาดแล้วก็มาพอแบบนี้เออสุดยอดได้ไหมเมียหลายคนลูกหลายคนแล้ววะได้ต้องคอยแบบนี้ละลาย มีซุปหน่อไม้นำบ่
นี่จ้ะ10 บาทเดี๋ยวถุงเดียวสุดท้าย
โอ้ยเอาเลย10 บาทเนาะ เออ เอ้ยก็ไม่เคยกินเนาะ เออซุปหน่อไม้10 บาทเอา ที่สบายดีทุกคนทุกท่านจ้านี่ก็มาพอกับน้องแพรว่าคนโกคนเก่าเรือเซาแพรว่าคนโกเด้อจ้า มื้อนี้น้องแพรว่ากับน้องออนก็สิพากันออกไปใส่บาตรเนาะในน้ำหมู่บ้านหรือว่าใน ตลาดน้ำหมู่บ้านนั่นเองจ้ะเพราะว่า มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะ ก็เลยแบบว่า ที่บ้านสะแพก็สิมีไร่เฮือไผ่เนาะทุกคน เดี๋ยวสะแพสิเอาให้เบิ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าพ่อส่งมาให้เมื่อคืนนี้ว่าเพิ่นลงไปวัดแล้วก็ไปไล่เฮือไผ่เนาะแต่ว่ามันเป็นเฮือไผ่โขกเนาะบ่แม่นเฮือไผ่น้ำเพิ่นก็เลยถ่ายให้เบิ่งแต่ว่ามันสิบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น้องแพรว่าก็เลยมีโอกาสได้หยุดงานเนาะก็เลยได้พากันตื่นแต่เช้าหน่อยๆนึง ก็เลยสิออกไปใส่บาตรในนาหมู่บ้านเนาะก็สาธุอนุโมทนานำกันเด้อจ้า FC ทุกคนเนาะก็ดนๆเทื่อสิได้มีโมเมนต์นี้เนาะ <laughs> จ้าเดี๋ยวเฮาก็รอน้องออนอยู่ตอนนี้เด้น้องออนกำลังมาเนาะ โอเคจ้าเดี๋ยว
สบายดีทุกคน
จ้าบาย โอเคเนาะจ้าไปไป ນີ້
ອັນນີ້ກໍຄືພາບບັນຍາກາດເນາະ ທີ່ພໍ່ທາງບ້ານເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ເບິ່ງ ການໄຫຼເຮືອໄຟໂຂງປະເພນີບ້ານຂອງສາວແພວາເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ລະຈ້າ ໃຫ້ເບິ່ງນິດໆໜ້ອຍໆເດີ.
ນີ້ເປັນຄົນນິໄສດີໜ້າຮັກກັນເລີຍທຸກຄົນເນາະ ແມ້ກະທັ່ງເຈົ້ານາຍຂອງນ້ອງແພວາເອງ ເພິ່ນກໍຍັງແບບວ່າ ເຮົາກະກວດໆ ຄືແບບຕ່າງຝ່າຍຕ່າງຊ່ອຍເຫຼືອກັນນະ ເຊິ່ງກັນແລະກັນເນາະ ມັນຫຼາຍ. ແລ້ວກໍຊ່ວງນີ້ກໍຊິກວາດຍາກແດ່ ໃບໄມ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າຝົນມັນຕົກ. ໄປຈ້ະ. อันนี้ก็คือวิวข้างหน้าเนาะ ร่มรื่นร่มเย็นมากๆ เลยแหละ อันนี้ก็คือน้องออนของเราเนาะ ຖະໜົນບ້ານເຂົາສະອາດສະອ້າງອີ່ຫຼີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຖະໜົນອັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ປຽບທຽບເນາະ ດຽວຊິຫາວ່າສາວແພປຽບທຽບອີກ. เมื่อคืนนี้บอกกับพ่อนะคะ คุยกับพ่อ พ่อบอกว่า ลูกเอ้ย ทางเข้าบ้านเราอะแทบจะเดินไม่ได้แล้ว ทำไมอะพ่อ ก็น้ำมันเพียงเข่าเลยลูกเอ้ย มันเดินเข้าบ้านไม่ได้ ก็เลยบอกพ่อว่า พ่อถ่ายมาให้ดูหน่อยสิ คือ <laughs> สาวแพรไม่อยากจะพูดถึงเลยนะทุกคน สาวแพรอยากจะถูกรางวัลที่ 1 มากเลย จะได้เอาเงินส่วนนั้นน่ะไปสร้างถนนหนทาง และก็ <laughs> ส่วนสาวแพรจะเก็บไว้แค่สัก 2 ล้านเอง <laughs> เหลือนั้นจะเอาไปบริจาคหมดเลย อันนี้คือไม่ได้โอ้อวดนะ ความรู้สึกจากใจจริงๆ อ่ะ คือมันอยากจะทำ คือ โอ้ย ทุกคน ถนนบ้านสาวแพรนี่นะ มันชนบทมากเลย แต่ว่าโชคดีแล้วแหละที่สาวแพรได้มาทำงานในประเทศไทยเนาะ ก็ยังมีสถานที่สวยๆ งามๆ แล้วก็มีเจ้านายดีๆ และคนรอบข้างเราเป็นมิตรไมตรีที่ดีมาก ก็ถือว่าโชคดีมาก ถ้ากลับไปบ้านนอกนะ โอ้ย สาวแพรบอกเลยว่า คือแพรวาไม่รู้ว่าแพรวาจะทำอะไรอะ นอกจากทำนา และทำนาทีนี้อะ ค่าปุ๋ยค่าอะไรคือมันแพงไปหมดเลย แถมมันบ้านของแพรวาเนาะ มันก็ใกล้กับน้ำด้วยอะ ถ้าฝนตกหนักๆ อะ น้ำมันก็ท่วม ก็ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้อะไรเลยอะทุกคน คือมัน เนี่ย มันมีความเสี่ยงเยอะมาก ก็เลย เราโชคดีที่เรายังทำงานในประเทศไทยนะ โอเคจ้ะ เราจะถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวตลาดแล้วทุกคน ไป เรามาถึงที่ตลาดแล้วนะ วันนี้บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มเย็น เอา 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 โอ้โห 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 อันนั้นคือสงสัยมากเลย มันคืออะไร ข้าวมันไก่ ไม่มีเนื้อ ไม่มีหนัง ไม่มีเนื้อกิน ไม่ใช่ ไม่มีหนังกิน แต่มีหนังไม่กิน อะไรนะ เออ แกงหน่อไม้น่ากินเนี่ย ไม่เอาแล้วอ่ะ มันมีเยอะแล้ว ไม่เอาอ่ะ มันมีเยอะ ไม่เอาดีกว่า มันก็มีอันนี้อ่ะ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวเราไม่ทัน เราไปใส่บาตรก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าพระท่านยังอยู่ไหม คือไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะคะ ก็ตลาดท่าอิฐนะคะ ช่วงเช้า เหมือนน้องออนจะบอกว่ามันจะมีทุกเช้านะคะ ตลาดท่าอิฐ ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้หรือว่ามาเยี่ยมญาติ มาเล่นกับเพื่อนกับญาติก็มาเที่ยวเดินได้นะคะ ของก็จะเยอะอยู่แหละ ก็เยอะแหละค่ะ ยามมื้อเช้า แต่ว่าถ้าเป็นตอนเย็นจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าสาวแพรเคยมาตอนเย็นอยู่ค่ะ แพรวาเคยมาตอนเย็น ของจะไม่เยอะเหมือนตอนเช้า แต่ตอนเช้าอ่ะ คือของมันจะเยอะมากเลย โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวเตรียมของใส่บาตรก่อนแป๊บนึงค่ะ
อยากกินหมูทอด หมูปิ้ง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
แวะซื้อส้มตำ ได้แต่ส้มตำ ไม่รู้ว่าจะเอาส้มตำไปกินกับอะไรนะคะทุกคน กล้องอันนี้มันชัดมากเลยอะ ว่าจะเอาข้าวมันไก่เหรอ เท่าไหร่คะ 35 ใช่ไหมคะ จ้ะ อันนี้คือเราจะตั้งหน้าตั้งตาไปซื้อไก่ย่างนะคะทุกคน นี่ร้านส้มตำ ร้านไก่ย่าง แม่ค้าขายเหมือนไม่อยากขายนะคะทุกคน แต่ว่าพอมาแล้วแม่ค้าไม่อยู่ ไม่รู้แม่ค้าไปไหน นี่ไง แม่ค้าเขาอยู่ตรงนี้แน่เลย หรือว่าไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ตรงนั้นมันมีของขายด้วยอ่ะ
ก็มี เอายัง
ปกติเรามาตอนกลางคืนเราไม่เห็นเนาะ
เออ มันบ่มีตอนนี้
ไม่ได้กินแล้วปะ แม่ค้าไม่อยู่ ไม่รู้แม่ค้าไปไหน แถมอีกอย่างไก่ก็ไม่สุกด้วย ໂອ້ໂຫ.
ทำไมโจรลุมลมเลย
ທຸກຄົນ ສາວແພເພິ່ງເຄີຍເห็ນ ລົດອີ່ຫຍັງອັນນີ້ อันนี้เท่าไหร่อะคะ อันนี้คืออะไร
ถ่ายลงยูทูบค่ะ ถ่ายลงยูทูบ
พี่ อันนี้เท่าไหร่อะ
20 จ้า
20 เหรอ
จ้า
20 บาท 20 บาทเบิด
20 บาท 20 บาท มีขายแบบนี้ 20 บาทบ่ได้ขาดทุน
20 บาทบ่ได้ขาดทุน
20 บาท 20 บาทบ่ได้ขาดทุน
มีทุกอย่างเลยค่ะ
นี่คืออะไร นมจีนเหรอ
ขนมจีน
ข้าวปุ้น
น้ำยาป่าครับ มีเบิดแล้ว
นี่อะไร อ๋อ นึกว่ามะม่วง
<laughs>
ขอเบิ่งก่อน
มีบ่อยู่นี่ บัวหิมะ อยู่บ้านเจ้ามีบ่นี่ บัวหิมะเด้อนี่
หัวอีหยังอันนี้
หาหัวหิมะบ่
หัวหิมะจ้ะ หัวหิมะ
เอ้ย หัวหิมะ 20 บาทเหรอ
แม่น
แซ่บเด้
กินบ่
เขาว่าได้แหละ แต่ข้อยบ่เคยกิน
ก็บ่เคยกินคือกันนะ
ก็บ่เคยกินคือกัน
ลองเบิ่งโลด
ลองเบิ่งบ่
แม่น
คันบ่แซ่บนี่คืนเงินแม่นบ่
ได้ครับ
ลองเอาไปกิน
คืนเงินนะทุกคน 20 บาทได้แล้ว เอาหยังอีก
<laughs>
เอาหยังอีกบัดนี้
อันนี้อีหยังอันนี้ อันนี้ถุงละ 20 บาทปะนี่
อันนั้น 10 บาทจ้ะ
นึกว่า 20 บาท <laughs> นึกว่าถุงละ 20 บาท
เอาจักถุง ถุงละ 10 บาท
ของหวาน 10 บาทเบิด ของกิน 20 บาท
เอาของหวานไปลองกินดู
อะไรจ๊ะ 20 จ้า พุทรา
10 บาท 20 บาท
แซ่บเด้อ สิบอกให้
เจ้าเฮ็ดเองเหรอ
แม่นครับ
โอ้ เจ้าคือเฮ็ดหลายแท้ซั่น
แผง 10 บาทจ้า
แม่นเราดูเนาะ
ดูอยู่ล่ะ เมียหลายคน ลูกหลายคนจังซี่ล่ะ
โอ้
เด้อ เด้อ เป็นหลักฐาน แต่ว่าจะเมียหลายคน
โอ้ย มะนาวล่ะ เจ้าถึงขาย <laughs> เป็นขโยงขนาดนี้ เพราะว่าเมียหลายคน ลูกหลายคน โอ้ย นี่ทุกคน มาย่างตลาดแล้วก็มาพ้อแบบนี้ สุดยอดเลยแหม เมียหลายคน ลูกหลายคนแล้ววะ เลยต้องขายแบบนี้หลายๆ มีซุปหน่อไม้นำบ่
มีจ้า 10 บาท เหลือถุงเดียวสุดท้าย
โอ้ย เอา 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 เอาเลย <laughs> 10 บาทเนาะ เอ้ย ก็บ่เคยกินเนาะ ซุปหน่อไม้ 10 บาท เอา เอา
เอาหยังอีกบัดนี้
เบิดเลย
พอเลยนะ เพราะว่าหนักไปได้
เดี๋ยวกินไม่หมด
ลองละ
มะม่วงดอง
ใหญ่ไปอยู่บ้าน ใหญ่ไป
มะขามป้อม
มะขามป้อม
นี่อะไรอ่ะ พุทรา หมากกะทัน ถุงละจักบาทนี่ หมากกะทันนี่
อัน 20 บาทจ้า 9 บาทก็ได้
20 บาท 20 บาทบ่ขาย ขาย 10 บาทแล้วกัน
จบไปหลาย
20 บาท 20 บาทบ่ขาย ขาย 10 บาท อันนี้บัวหิมะเหรอ เออ ไม่รู้
อยู่ข้างเดียว
อันนี้ทำไมสามลูก และอันนั้นทำไมสองลูกอ่ะ
มันใหญ่
มันใหญ่กับมันน้อย
บ่ จะบ่ได้ลำเอียงเนาะ
มันยาว มันกับสับนี่
อ๋อ
หรือว่าจะเอาอันน้อย
เออ เอาอันน้อยๆ อันใดแซ่บ ใหญ่ระหว่างใหญ่กับน้อย เออ อันน้อยแหละเนาะแซ่บ ระหว่างเอาอันน้อยเฮ้ย
อันใดล่ะ ใช่ล่ะ อันนี้บ่
เออ ที่มันมีสามหน่วย
มีจักคนอยู่เฮียน สามคนเอาสามหน่วย สองคนเอาสองหน่วย มันสิตีกัน
เออ
อ๋อ ไปได้เลย จ่ายเงินเจ๊
ไปเว้ย อะไรอ่ะ
เอา รถ
อ้าว เอาไปแล้วเหรอ หยิบตัวไปยัง ได้ถุงละ 10 บาท 10 บาทครับ
สามอย่างเลยค่ะ
อันนี้สามอย่าง
สบายดี สบายดีอย่างเป็นทางการเด้อจ้า นี่สาวแพรวากะได้กลับมาฮอดห้องแล้วเนาะ กะสิมาให้เบิ่งส้มตำ เทเรียบร้อย กินส้มตำกับมะเขือ เพราะว่า <coughs> บ่ค่อยอยากกินข้าวเนาะ แต่กะสิมีขนม แล้วกะสิมีอันนี้นำ นี่นะคะ ซื้อมาแบบไว้กินซื่อๆ แหละ บ่ฮู้ว่ามันแซ่บหรือบ่ มาชิมเบิ่งก่อน เวลาที่แบบหิวจัดอะ คือ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานพิเศษนะคะเนาะ เราก็เลยไปหาซื้ออาหารมาบำรุงตัวเอง <laughs> เนื่องจากว่าในช่วงระยะเวลาจันทร์ถึงศุกร์เนาะ ถึงจันทร์ถึงเสาร์เราก็ทำงานหนักเนาะ เราก็เลยวันอาทิตย์เราก็ไม่ได้ไปทำงานพิเศษที่ไหน ก็เลยขอพักเบรกก่อน เพราะว่าเหนื่อย เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปก็จะไปทำ 2 อาทิตย์เรียงกันเลยนะ ที่สาวแพรจะไปเนาะ แต่อาทิตย์นี้คือไม่ได้ไปค่ะ ก็เลยไปหาซื้ออะไรมากินคนเดียววันอาทิตย์ เนื่องจากว่าอยู่คนเดียว หมูปิ้งหนึ่งไม้ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ ส้มตำหนึ่งครก ก็อะไรอ่ะ มีซุปหน่อไม้ด้วย ที่สาวแพรซื้อร้าน 10 บาทเนาะ หอมโหระพาจังเลยอ่ะ หอมมาก อันนี้คือวันพักผ่อน ก็ต้องกินเยอะๆ อุ้ย ดีนะที่ไม่หก <laughs> ทำไมมันต้องเป็นเลข 6 ด้วยอะ ทำไมไม่เป็นเลข 7 <laughs> เล่นมุกซะคนเดียว อันนี้เอาไป แล้วก็มีบัวหิมะ โอ้ บอกว่ากลัวอ้วน แต่ของหวานเต็มเลย โอเค อ้าว แค่นี้เหรอของกิน เออ ใช่ แค่นี้ ไก่ย่างก็ไม่อยากกิน อยากกินไก่ย่าง อุ้ย ขอโทษค่ะ เลยเสียงดัง อยากกินไก่ย่าง แต่ว่าไก่ย่างไม่สุก โอเค กินอะไรอ่ะ กิน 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 แล้วก็กินก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นผัดวุ้นเส้นตอนที่สาวแพรไปซื้อของใส่บาตร และทีนี้เขาก็เห็นเราแต่งตัวแบบนี้เนาะ เขาก็บอกว่าน่ารักดี เขาก็เลยแถมผัดวุ้นเส้นมาให้หนึ่งถุงนะคะ ก็ถุงจะประมาณนี้แหละ แต่ว่า <laughs> วัยรุ่น <laughs> แกะถุงไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเอาหนังยางออก ฉีกเลย มาชิม อร่อย โอเค ส้มตำหอมมาก ซุปหน่อไม้ หมูปิ้ง ข้าวเหนียว อร่อย แล้วก็เนี่ย ผัก อร่อย โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้สาวแพรก็ต้องขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย